อยู่กันในเกม Ark ไม่ใช่อะไม่ใช่ Ark <laughs> อยู่กันในเกม Roblox กับผม Dark Fox กันอีกเช่นเคยนะ ก็อยู่กันใน map ที่มีชื่อว่า ลืมละ <laughs> ลืมชื่อแล้วมันอ่านชื่อยากไงมันเป็น map ของไดโนเสาร์นะ ก็ตอนนี้คือผมก็ทำการมาอยู่ที่ ตรงนี้กับไอ้คนนี้นะก็คือคนชื่อว่าดมอะไรสักอย่างหนึ่งนะดม <laughs> ดมอะไรไม่รู้ ก็ไปอ่านกับเขาเองแล้วกันนะ ผมก็เป็นตัว raptor ว่านี่คือมันน่าจะเป็น raptor นะมันเป็นตัวที่เกรียนที่สุดแล้วครับคือมันสามารถตอดเลือด ชาวบ้านได้แล้วก็สามารถโดดหนีขึ้นบนต้นไม้ได้โดดหนีขึ้นโขดหินได้นะฮะซึ่งมันโคตรเกรียนเลย คนนี้ก็คนไทยผมก็ทำการมาเล่นกับคนนี้เป็นคนไทยนะแล้วก็คุยกันอยู่นะฮะ ก็เขาก็กำลังแบบเลี้ยงกันตัวนี้ไว้ <laughs> ยังไม่ฆ่าตัวนี้ทิ้งนะไอตัวอันโลเนี่ย จะดูพฤติกรรมก่อนว่ามันจะเกรียนเราหรือเปล่าถ้าเกิดมันเกรียนเราคือเราจะทำการฆ่ามันทันทีทันใดโอเคขอเก็บคริสตัลเพื่อเพิ่มเวลก่อนแล้วกันนะฮะ มาสินายจะตีหรือเปล่าฮะเรารอให้มันตีถ้าเกิดมันตีปุ๊บผมจะทำการฆ่ามันเลยนะ <laughs> ดูหน่อยสิมันจะตีเราหรือเปล่าฮะเพื่อนนายดมนะ เราเรียกว่านายดมแล้วกัน ยังไงเนี่ยเขาพิมพ์อะไรวะเนี่ย ลูกไก่ในกำมือ <laughs> รอรอฮะรอ รอดูฮะตามติดชีวิตของอันโลแล้วก็ชีวิตของไดโนเสาร์ใน map นี้นะฮะ แต่ผมค่อยเขียนชื่อ map ไว้ในคลิปแล้วกันผมอ่านไม่ออก <laughs> นั่นมันอ่านชื่อยากไอ้ ทาโทเรียสักอย่างหนึ่งนะอ่านยากมาก โอเคตามตามตามเฮ้ยตามไปเลยตามไปเลยนั่นแหละตามไปตามไปตามไป ตามเจ้าอันโลไปฮะเราวิ่งไวเนี่ยไอตัวนี้คือวิ่งไวมากครับผมชอบนะผมชอบเล่นตัวนี้คือมันเกรียนแล้วก็ไอคนนี้มันเติม skin นะเติมในราคา150โลผมถามเขาแล้ว เป็น Robux นะ ต้องเติม Robux ถึงจะเป็นเปลี่ยน skin ได้ <laughs> ผมก็อยากเติมนะผมขาดอีก40โลอีกฮะ ก็จะเปลี่ยน skin ได้ แต่ผมขอใช้ตัวนี้ไปก่อนแล้วกันนะ หวัดดี จะ นายจะกัดหรือเปล่า <laughs> ตามติดอะแบบว่ามันต้องแบบมันต้องนี่แน่นอนมันต้องแบบหวาดระแวงแน่นอนเลยฮะว่าเราจะฆ่ามันตอนไหนนะฮะ เจ้าอันโลตัวนี้ เวล7นะอันโลผมเวล36แล้วฮะ ไปฟาร์มเวลมานอกรอบแล้ว เราจะเริ่มเป็น part ที่1แล้วกันนะ part นี้คือเป็น part ที่1แล้วกัน ผมจะเริ่มใหม่ทั้งหมดแล้วสำหรับ map นี้นะผมเคยเล่นไปแล้ว map นี้ แต่ก็นะ เดี๋ยวมาแวะมากินตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ มันคือการจำลองเป็นไดโนเสาร์นะฮะ มันมีพวกค่าอาหารแล้วก็ค่าน้ำด้วย แล้วก็แบบนี้คือถ้าเกิดเราฟาร์มเวลเยอะเราจะทำการตีแรงขึ้นตามเลเวลที่เรามีอยู่ฮะ เอามันโดดลงว่ะตามเลยเพื่อนตามมา <laughs> เดินตามมาเลย ไปตามไปตามไปตามไป มันก็ไม่กัดนะเนี่ยไอตัวนี้ ไอตัวอันโลอ่ะ คาบเนื้อครับนะฮะ เอ้ยมีตัวอะไรด้านหน้าระวังนะอันนี้มันใครเนี่ยตัวอะไร คาโน่มาตัวนี้น่าจะเป็นคาโน่นะ เวล6โอเคเป็นคาโน่ฮะขอทำการเป็นมิตรแล้วกันนะกด ส่งเสียงเป็นมิตรแล้วกัน <laughs> เรามาเป็นมิตรนะเพื่อน แต่ว่าถ้าเกิดนายกัดเรานายโดนแน่ๆเลยฮะ เราไปสายตอดเลือดเนี่ยตัวนี้คือเป็นสายตอดเลือดนะถ้าเกิดใครเล่นในตัวเนี้ย เราต้องอย่าไปบวกแบบตรงๆนะถ้าเกิดบวกตรงๆนี่เราตายนะมันไอ้พวกนี้คือมันกัดกันแรงนะไอ้พวกคาโน่ไอ้พวก ตัวกินพืชอื่นๆมันกัดเราแรงนะมันตีเราแรงนะต้องระวังนะฮะ ไอ้ตัวนี้คือมันต้องเป็นสายแบบตีแล้วก็วิ่งหนีนะเป็นสายตีหนี เป็นสายเกียร์นะพูดตามตรงคือไอ้ตัวนี้คือเป็นสายเกียร์ที่สุด เน้นแบบวิ่งป่วนประมาณนี้ถ้าเกิดมีแบบมี5คนอ่ะบอกแล้วมันจะโคตรจะโกงอ่ะนะฮะ <laughs> โคตรจะเกรียนมากกว่าผมว่า มันอย่างเกรียนไอ้ตัวเนี้ย เอาสิจะมีใครกัดหรือเปล่า มันก็ไม่กัดกันนะ โอเคเรารอฮะเรารอดูก่อนดูเชิงไปก่อนแล้วกันเผื่อมันจะแบบ เหลี่ยมเตอะนะมันชอบเหลี่ยมเตอะกันนะต้องระวังคนในนี้นะมันเหลี่ยมเตอะกันเยอะแยะผมเจอมาบ่อยแล้ว พวกเหลี่ยมเตอะเนี่ย เนี่ยมันวิ่งโคตรไว <laughs> วิ่งตามไอ้พวก อัลโลทันน่ะกับไอ้ตัวคาโน่ทันน่ะ อ๋อมากินอาหารตรงนี้นี่ว่า ยังไงอะเพื่อนจะตีเราปะมันก็ไม่ตีนะเนี่ย <laughs> ใจดีเว้ยคนในเซิร์ฟนี้ยิ่งน้อยอะผมอัดตอนแบบคนน้อยๆอะมันน้อยมากเลยเนี่ย ยังไงต่อนะเพื่อนจะกัดมันดีหรือเปล่า <laughs> เป็นคอนเทนต์หน่อยในคลิปนี้ นะ ผมก็ทำการเพิ่มเพื่อนไอ้คนที่ชื่อว่าดมมานี่ไปแล้วนะฮะ แต่เขาคงไม่รู้ว่าผมเป็นคนทำคลิปนะผมก็จะไม่บอกหรอกว่าผมเป็น YouTube <laughs> เราไม่บอกฮะผมจะไม่บอกใครหรอก ในเกมนี้เราจะปล่อยเอาไว้ มา มีการแอบคาโน่มันแอบเพื่อเราเห็นนะเว้ย มันสามารถมองชื่อได้เนี่ย สามารถดมกลิ่นแล้วก็มองชื่อได้นะฮะ ยังไงเพื่อนจะกัดมันดีหรือเปล่านะ เรารอนายเปิดก่อนแล้วกันนายเปิดก่อนผมจะเปิดตามไง โอเคแล้วทำอะไรกันเนี่ย <laughs> ทำอะไรกันเนี่ย รอดูเชิงต่อไปฮะ คนนั้นก็วิ่งทั่วเลยปะเพื่อนเรา คนมันน้อยเลยวันนี้ คนโคตรน้อยถ้าเกิดปกติผมแบบเข้ามาเล่นแบบปกติอ่ะมันคนโคตรเยอะแล้วคนแม่งเต็มเซิร์ฟอ่ะแต่นี่คือคนแม่งน้อยแล้วขู่อะไรฮะ อยากจะได้อยากจะโดนหรือเปล่า <laughs> อยากได้อยากโดนเหรอ ขู่ใส่คาโน่ป่ะฮะ เรารอให้แบบเขาเปิดก่อนเนี่ยคนเนี้ยไอ้ดมมาเนี่ย <laughs> เปิดก่อนไหม ไอ้ตัวนี้ก็จะขู่อะไรฮะคาโน่ เปิดไหมเปิดไหมเปิดไหม แล้วมันทำอะไรกันตรงนี้ <laughs> นะฮะ ทำให้ปกคลิปได้นะตรงนี้ ประมาณนี้แล้วกันเฮ้ยจะหนีไปไหนอะฮะนาย จะหนีไปไหน อย่าหนีกันเลย เดี๋ยวเราไปหานะเพื่อนอย่าเพิ่งหนีกัน เราจะตามไปฮะ เรารอให้ดมเนี่ยคนเนี้ย พิมพ์มาบอกว่าจะเปิดมันนะ แต่ผมตามแล้วก็เปิดอะผมตามเลยเนี่ย <laughs> เปิดปุ๊บเราตามเลยเปิดป่ะเอ้ยเอ้าทำไมมันเลือดขึ้นอะ ทำไมนายเลือดขึ้นเมื่อกี้นี้ ไอ้นี่ก็วิ่งจังเลยไอ้เมกาโลนะวิ่งแล้วเกิน มันจะมีการแจ้งเตือนว่าต้องระมัดระวังนะ เพราะว่ามันตีแรงนะไอ้ตัวนี้คือตีแรงเนี่ยนะไอ้คาโน่เนี่ยตีโคตรแรงเลยฮะ แล้วไอ้นั่นนะ ไอ้นี่วิ่งไปไหนเนี่ยไอ้อโลอ๋อมากินอันนี้มากินเนื้อ รอฮะ <laughs> รอบนไป <laughs> แล้วกัน ยังไม่ตีกันเลยอ่ะโอ้ทำไมมันแบบเป็นมิตรกันขนาดนี้นะ ปกติผมมาเจออ่ะแม่งคนแบบเข้ามาตีผมก็มีนะแต่นี่คือเจอเป็นมิตรว่ะ ยังไง คุณดม คุณดมเอายังไงนะ เขาพิมพ์มาปะเนี่ย โอเครอดูก่อน รอดูเชิงต่อไปนะ ยังไงยังไงเฮ้ยมันนายกัดอะไรนะนายกัดอากาศทำไมนะ กัดอากาศทำไม อยากได้เหรอ กัดไหมกัดไหมกัดไหม อะไรเนี่ย เดี๋ยวเราจะนอนแล้วอ๋อล้างบางได้เอ้ยจะเอาเหรอจะเอาเหรอ เปิดเลยเปิดเลยเนี่ยแต่ผมตามเปิดดิเปิดเลย นั่นแหละเปิดเลย นี่ตามมากัดตามเลยนั่นแหละนั่นแหละ <laughs> เอ้ยหนีแล้วว่ะหนีแล้วว่ะอย่าหนีสิ เขาจะไปนอนแล้วตอนนี้ แล้วก็ไล่กัดไล่กัดไล่กัดไปอุ้ยตัวไปเนี่ยทำไมมันรู้สึกวิ่งไวเกิน โดนอยู่ฮะ ตามตามตามโอ้โหเนี่ยมันตามทันนะมันวิ่งไวไอ้ตัวนี้ จะโดดหนีไปไหนเล่านี่กัดไปเลย โดนหนึ่งทีอยู่ฮะ ตามไปกัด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 ไปกัดไปเอ้ยมันกัดตรงนี้มันกัดไม่โดนมันต้องหันหัวเอาเรียบร้อย <laughs> ตายนะ กินเลยกินเลย อีกตัวเพื่อนอีกตัวนึงอ่ะ มันต้องเอาไอ้คาโน่อ่ะแม่งรำคาญนะมันเกลียดขี้หน้ามันวะ ตอนที่มันมาครั้งแรกแม่งมันโคตรจะปวดเลยฮะไอ้คาโน่พวกนี้ แม่งคนเล่นกันเต็มเลยอ่ะตอนแรกมันโคตรเกรียนอ่ะ หมันไส้อ่ะเพื่อนเปิดมาเลยเพื่อนเปิดมาเลย เปิดป่ะเปิดป่ะเดี๋ยวขอทำการพักก่อน เอ้ยมันเหมือนจะรู้เหมือนจะวิ่งหนีมานะ <laughs> เราพักเก็บแรงเอาไว้ฮะเต็มแล้วก็ไปฮะ วิ่งตามไปเลยเพื่อน ตามมันไปเลยตามมันไป อันนี้ก็เช็ครัวๆเลยว่ะ อย่างไงมันกินน้ำ กัดแม่งเลยกัดไปกัดไป <laughs> เราโคตรเกลียร์เลยเว้ยมันรู้สึกมันวิ่งวับๆเน็ตนายเน่าอ่ะเพื่อนคาโน่ตอนนี้เน็ตมันเน่าอะ เฮ้ยนายวิ่งว้าป่ะเพื่อนนายใช้เน็ตอะไรเน็ตดีแท็กวะเนี่ยเน็ตดีแท็กมันโคตรกากนะ ไปไหนไปไหนไปไหนเฮ้ยมันไม่สู้เลยว่ะอะไรเนี่ยทำไมมันไม่สู้อ่ะ เจอคนแต่วิ่งหนีอ่ะ ตามเลยคุณดม ตามมันตามมันกัดเลยกัดไปกัดไปไล่กัดกัดตูดกัดตูด กัดตูด <laughs> มันไม่สู้เลยอะ อะไรวะเนี่ย ทำไมเรากัด19 damage มันต้องฟาร์มไปบอกว่ากัด93แล้ววะเอาตาย <laughs> เฮ้ยเขาไม่สู้เลยว่ะ โอ้มันก็ไม่มันนะดิ อยากจะเกรียนได้มากกว่านี้แต่มันเกรียนโอ้โหมันแบบคนมัน <laughs> ไม่สู้อ่ะนะฮะโอเคเดี๋ยวเขาไปนอนแล้วมั้งเนี่ยตอนนี้ โอเคเดี๋ยวขอทำการเปิดดูก่อนเดี๋ยวเขาพิมพ์อะไรฮะ โอเคเขาจะไปแล้วฮะ นั่นก็พิมพ์บอกว่าครับแล้วกันนะฮะ ประมาณนี้ โอเคนั้นก็ผมขอทำการปิดคลิปดีกว่านะก็เอาเป็นว่า ถ้างั้นสำหรับคลิปนี้เราก็มีกันเพียงเท่านี้ก่อนรายการชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ให้กันนะก็เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันก็บ๊ายบาย